สวัสดีครับแฟนเพจที่ น่ารักทุกท่านครับก็ตอนนี้ก็เป็นอตอนนางเบญจกายแปลงนะครับนะซึ่งก็มีเหตุอีลุงตุงนางพลุงตุงนางจากการที่ทศกัณฐ์นี่โอ้ไม่ยอมง่ายๆเลยจะต้องหาวิธีต่างๆเพื่อตัดศึก ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับไปบังคับหลานสาวก็คือลูกพิเภกแปลงมาเป็นนางสีดา ตายลอยน้ำมา สุดท้ายก็ ถูกหนุมานเผา หนุมานเผาทนไม่ไหวก็ต้องหนีไปตามกลีบเมฆเหาะหนีไปตามกลีบเมฆ หนุมาน ไล่ตามจับมาถวาย พระรามแล้วก็ ให้สุขีพสอบถามสุขีพก็สอบถาม เอาความจริงนางเบญจกายก็โกหก บอกว่ามาคิดถึงพ่อ พระรามไปรายงานพระรามพระรามบอกไม่ใช่เป็นอย่างนี้มันจะมาคิดถึงพ่อได้ยังไงเอาไปสอบใหม่ ก็สุขีพก็ไปสอบใหม่นะครับ ก็ปรากฏว่านางเบญจกายก็ยอมรับว่า เหตุที่มาครั้งนี้เพราะว่าทศกัณฐ์บังคับ ก็ด้วยความกลัวก็จำเป็นต้องมา จำเป็นต้องมาเพราะไม่มาก็ถูก ทศกัณฐ์ฆ่าตายแน่เพราะว่าพ่อเอ่ยแม่เอ่ยนะครับก็อยู่ไม่ได้ถูกทศกัณฐ์ ไล่หนีถูกทศกัณฐ์ปลดไปเป็นทาส จากภรรยาของกษัตริย์หรือว่าราชินี เมื่อทราบเช่นนั้นแล้วเอาก็จะทำยังไงอ่ะ โทษเนี่ยถึงตายเลยนะ ก็ถามพิเภกว่าโลโทษเนี่ย เป็นยังไงพิเภกก็บอกว่าโทษนี้ถึงตายเลยแล้วจะทำยังไงล่ะ พระรามก็ด้วยความสงสารนะครับเพราะว่าถูกทศกัณฐ์บังคับ ก็เอาไปนี้ก็แล้วกันเอา เอากลับไปส่งคืน กรุงลงกาอย่าให้ทศกัณฐ์ได้รับทราบว่าสิ่งที่ทศกัณฐ์ทำมานั้นไม่สามารถ ให้ทำกองทัพพระรามนั้น ที่จะยกทัพกลับบ้านกลับเมืองได้ แม้ทศกัณฐ์จะแปลงให้บังคับให้นางเบญจกายแปลงกาย ว่าเป็นนางสีดา นะครับนางเมื่อเมื่อ เมื่อ ทราบเช่นนั้นแล้วก็ ให้หนุมานไปส่ง นี่แหละครับเขาเรียกว่า หนุมานชาญสมร พอหนุมานรับปากก็พาไปส่ง พากันเหาะไปก่อนถึงลงกาพาหนุมาน หนุมานก็พาเหาะลงพื้นดินก่อน เหาะลงพื้นดินก็เกี่ยวราพาเกี่ยวรา ภาสีนะครับเกี่ยวพาราสีก็นางเบญจกาย เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าในตอนนี้นางเบญจกายนี่แปลงกายเป็นคนหรือว่ายังเป็นยักษ์อยู่นะครับนะ ถ้าเป็นยักษ์อยู่กินหนุมานได้ไหมนะครับเพราะว่ายักษ์เนี่ยเขาบอกชอบกิน ชอบกินคนสิงสารสัตว์ตามป่าอะไรนะที่ที่ในศึกรามเกียรติ์นะครับ เวลาหิวขึ้นมาก็ไปกินพวกนี้นะครับ หนุมานก็เกี่ยวพาราศีต่อไปจะมาไม่หนุมานนี่คารมคมคายจริง ต้องยอมรับนะครับรัชกาลที่หนึ่งท่านท่านคงมีคารมคมคายดีเนาะ ทำให้หนุมานเนี่ย จีบนางเบญจกาย สุดท้ายก็นางเบญจกายก็ ต้องตกเป็นเมียของ หนุมาน เพราะด้วยคารมของหนุมานนั้นโอ้สุดยอดเลย มันเป็นบทกลอยู่วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะ เอาบทกลต่างๆที่ที่ที่ในหนังสือที่ผมได้มาเนี่ย มาอ่านให้แฟนเฟซฟังว่าก่อนที่หนุมาน จีบนางเบญจกายนั้นเป็นยังไงนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกร ที่หนุมานจีบนางสุพรรณมัจฉาอีกโอ้ย หนุมานนี้เก่งจริงๆก่อนหน้าโน้นก็ได้นางปุษมาลีนะครับ ที่ ได้นางเสร็จแล้วนะครับก็ว่าถูกสาปไหมถูกสาปจากพระอินทร์ก็ได้เสร็จปุ๊บหนุมานก็เรียบร้อยครับจับโยนขึ้นไปนางฟ้า ก็นางปุษมาลีก็ปิ้วริ้วขึ้นไปอยู่ในสวรรค์เหมือนเดิมนะครับนี่คือ หนุมานชาญสมรผู้เก่งกาจ